ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขต 3 ตอนที่ 1 ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนบ้านโลทูตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลปล่องหอย อำเภอกะพ้อ จังหวัดปัตตานี มีพื้นที่ทั้งหมด 9 ไร่ 2 งาน 16 ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีเขตบริการ 2 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 3 บ้านบาโงสาเมาะ และหมู่ที่ 6 บ้านโลทู ภายใต้การบริหารงานของนายสักครินทร์ ดาฮามิ มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 281 คน จำนวนบุคลากรทั้งหมด 26 คน ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา คือ นางมัสยะ เดงลา ตอนที่ 2 การติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษาโรงเรียนในสังกัด โรงเรียนบ้านโลทู มีการดำเนินการบริหารงานทั้ง 4 ด้าน ดังนี้ 1. ด้านการบริหารงานวิชาการ 2. ด้านการบริหารงานบุคคล 3. ด้านการบริหารงบประมาณ 4. ด้านการบริหารงานทั่วไป ด้านการบริหารงานวิชาการ ตัวชี้วัดที่ 1 การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการพัฒนาหลักสูตรให้ยืดหยุ่นและสอดคล้องกับเป้าหมายการศึกษา โดยมีการกำหนดเป้าหมายร่วมกันจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินการใช้หลักสูตร เพื่อนำผลมาปรับปรุงและพัฒนาต่อไป ตัวชี้วัดที่ 2 การจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนมีการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านสื่อและวิธีการที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนเกิดองค์ความรู้ด้วยตนเอง โดยครูทำหน้าที่เป็นผู้สนับสนุน มีการศึกษาวิเคราะห์นักเรียนรายบุคคล การคิดวิเคราะห์ และการสอนซ่อมเสริม ตัวชี้วัดที่ 3 การพัฒนาระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ โรงเรียนใช้เครื่องมือการวัดและประเมินผลที่มีคุณภาพและหลากหลาย ครอบคลุมพฤติกรรมของนักเรียนทุกๆ ด้าน นักเรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดเกณฑ์การประเมิน และมีระบบรายงานผลการเรียนที่ชัดเจนและมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ 4 การส่งเสริมและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ และการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา โรงเรียนมีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้และสื่อเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา โดยมีการวางแผนและผลิตสื่อเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ มีการใช้และพัฒนาสื่อในการจัดการเรียนการสอน และขยายผลการใช้สื่อและเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 5 การนิเทศภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการนิเทศภายในเพื่อพัฒนาบุคลากรในด้านการจัดการเรียนการสอน มีการดำเนินการนิเทศการใช้หลักสูตรตามเกณฑ์ มีการประเมินผล สรุปผล รายงานผลการนิเทศทุกภาคเรียน และนำผลการนิเทศมาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ของครู ตัวชี้วัดที่ 6 การวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาในสถานศึกษา โรงเรียนมีการส่งเสริมบุคลากรในการทำวิจัยเพื่อพัฒนาการศึกษา โดยการจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการทำวิจัยในชั้นเรียน ซึ่งบุคลากรจะทำวิจัยอย่างน้อยคนละ 1 เรื่องต่อปี เผยแพร่ผลงานวิจัย และนำผลการวิจัยมาพัฒนาการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 7 การประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาและองค์กรอื่น โรงเรียนมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับนักเรียน ครูและบุคลากร และการจัดอบรมใช้โปรแกรมต่างๆ เพื่อความสะดวกในการปฏิบัติงาน มีการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้ปกครอง เพื่อขับเคลื่อนนโยบายและสนับสนุนกิจกรรมชุมชนและหน่วยงานต่างๆ ตัวชี้วัดที่ 8 การพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาตามที่กระทรวงประกาศใช้ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา 3-5 ปี และแผนปฏิบัติการประจำปี มีการจัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง SAR และเผยแพร่รายงานต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จุดเด่น โรงเรียนบ้านโลทูเน้นการสอนแบบ Active Learning ทำให้นักเรียนมีส่วนร่วมและได้เรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการแก้ไขปัญหาการอ่านการเขียนของนักเรียนทุกระดับชั้น มีการนิเทศการสอนอย่างต่อเนื่องจากเครือข่ายและภายในโรงเรียน ซึ่งช่วยให้ครูพัฒนาการสอนได้ดียิ่งขึ้น จุดควรพัฒนา โรงเรียนยังพบว่าครูบางคนขาดความรู้ในขั้นตอนการทำวิจัยในชั้นเรียนที่ถูกต้อง จึงควรให้มีการจัดอบรมการทำวิจัยในชั้นเรียนให้ถูกต้อง และให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน การบริหารงานบุคคล ตัวชี้วัดที่ 1 การจัดระบบการบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านโลทูจัดทำข้อมูลนักเรียน และการจัดชั้นเรียนในระบบ DMC ข้อมูลเกษียณอายุราชการ และแนวโน้มการสูญเสียของบุคลากร รวมถึงข้อมูลวุฒิการศึกษา และความสามารถของบุคลากร ข้อมูลจำนวนชั่วโมงการจัดการเรียนรู้ และความต้องการครูเพิ่มเติม แจ้งไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อให้ได้ครูครบตามเกณฑ์ที่กำหนด ตัวชี้วัดที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานภาระงาน โรงเรียนบ้านโลทูมีการกำหนดตัวชี้วัดและวิธีการประเมินที่ชัดเจน ประเมินผลการปฏิบัติงานปีละ 2 ครั้ง โดยคณะกรรมการประเมิน และแจ้งผลการประเมินให้ผู้รับการประเมินทราบเป็นรายบุคคล นำผลการประเมินไปพิจารณาเลื่อนเงินเดือน เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่บุคลากร ตัวชี้วัดที่ 3 การดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการลา โรงเรียนบ้านโลทูปฏิบัติตามระเบียบการลาของข้าราชการ จัดทำบัญชีรายงานการลาประเภทต่างๆ และบันทึกข้อมูลการลาของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาไว้ในแฟ้มประวัติของแต่ละคน ตัวชี้วัดที่ 4 การดำเนินงานด้านวินัยและการรักษาวินัย โรงเรียนบ้านโลทูปฏิบัติตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยผู้บริหารให้คำปรึกษาและแนะนำเรื่องวินัย จัดทำบันทึกข้อตกลงการปฏิบัติงาน จัดทำเอกสารเกี่ยวกับการรักษาวินัย และติดตามประเมินผลการพัฒนาจริยธรรมของข้าราชการครูและบุคลากร จุดเด่น โรงเรียนบ้านโลทูมีการบริหารงานบุคคลที่ชัดเจน ถูกต้อง รวดเร็ว และตามหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมครูและบุคลากรให้ทำงานเต็มศักยภาพ ยึดมั่นในระเบียบวินัยและจรรยาบรรณ สนับสนุนการพัฒนาวิทยฐานะครู และควบคุมการปฏิบัติงานของบุคลากรให้มีความรับผิดชอบเต็มที่ จุดควรพัฒนา คุณครูควรเข้ารับการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ การบริหารงานงบประมาณ ตัวชี้วัดที่ 1 การจัดทำแผนและคำขอตั้งงบประมาณ โรงเรียนบ้านโลทูมีการจัดทำแผนงบประมาณ แผนงาน และแผนโครงการตามตัวชี้วัดความสำเร็จของสถานศึกษา โดยสอดคล้องกับประมาณรายได้ของสถานศึกษา และผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2 การจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโลทูจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับภารกิจของสถานศึกษา นโยบาย และจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด ครอบคลุมงบประมาณของสถานศึกษา และผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา มีการรายงานผลการดำเนินงานต่อหน่วยงานต้นสังกัด ตัวชี้วัดที่ 3 การดำเนินการทางการเงิน โรงเรียนบ้านโลทูมีการออกใบเสร็จรับเงินทุกครั้งที่มีการรับเงิน บันทึกการรับเงิน และจ่ายเงินในทะเบียนคุมครบถ้วน มีหลักฐานการจ่ายเงินที่ได้รับการอนุมัติจากผู้อำนวยการสถานศึกษา เก็บรักษาเงินตามระเบียบทางราชการ และจัดทำรายงานประจำเดือนส่งหน่วยงานต้นสังกัดเป็นประจำ ตัวชี้วัดที่ 4 การดำเนินการพัสดุ โรงเรียนบ้านโลทูมีข้อมูลความต้องการของผู้ใช้พัสดุ บันทึกข้อความในการจัดซื้อพัสดุ กระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง และตรวจรับถูกต้องตามระเบียบ ลงบัญชีวัสดุและทะเบียนคุ้มทรัพย์สินให้เป็นปัจจุบัน และตรวจสอบพัสดุประจำปีอย่างต่อเนื่อง จุดเด่น โรงเรียนบ้านโลทูมีการจัดทำเอกสารการเบิกจ่ายเงินอย่างเป็นปัจจุบัน และมีการนิเทศ ติดตาม ตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในของเขตพื้นที่อย่างต่อเนื่อง จุดควรพัฒนา ควรให้เขตพื้นที่จัดอบรมครูในด้านการเงินและพัสดุ เพื่อให้ครูมีความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้อง การบริหารงานทั่วไป ตัวชี้วัดที่ 1 การพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ โรงเรียนบ้านโลทูมีการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระบบ มีระบบสารสนเทศที่ทันสมัยและปลอดภัย มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศในการบริหารจัดการและการให้บริการข้อมูลอย่างมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ 2 การพัฒนาองค์กรและเครือข่ายการศึกษา โรงเรียนบ้านโลทูมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติการประจำปีที่ครอบคลุมตามเป้าหมายของสถานศึกษา มีเครือข่ายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และมีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 3 ระบบงานสารบรรณภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโลทูใช้ระบบสารบรรณที่ทันสมัย เพื่อลดขั้นตอนการทำงาน และจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ มีการตรวจสอบและพัฒนาระบบสารบรรณอย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ 4 การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโลทูมีแผนโครงการดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบการดำเนินงานต่างๆ และจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ตัวชี้วัดที่ 5 งานกิจการนักเรียน โรงเรียนบ้านโลทูมีการวางแผน จัดครูและบุคลากรที่รับผิดชอบในงานกิจการนักเรียน มีการควบคุมดูแลการปฏิบัติงาน และมีการประสานสัมพันธ์ภายในและภายนอกสถานศึกษา มีการรายงานผลและประเมินผลการดำเนินงานเพื่อให้เกิดประสิทธิผลยิ่งขึ้น ตัวชี้วัดที่ 6 การประชาสัมพันธ์การศึกษา โรงเรียนบ้านโลทูมีเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ที่หลากหลาย เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่อสาธารณชน และมีบริการด้านข้อมูลข่าวสารผ่านหลายช่องทาง เช่น กลุ่มไลน์ เพจโรงเรียน พร้อมการประเมินผลการประชาสัมพันธ์ จุดเด่น โรงเรียนบ้านโลทูมีระบบข้อมูลสารสนเทศ และงานสารบรรณที่เป็นปัจจุบัน ใช้เครือข่ายการศึกษาในการพัฒนา มีการดูแลสภาพแวดล้อมที่ดี อาคารสถานที่พร้อมใช้งาน มีกิจกรรมสภานักเรียนที่เป็นรูปธรรม และประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ อย่างทันสมัย จุดควรพัฒนา โรงเรียนยังพบปัญหาในเรื่องสาธารณูปโภค เช่น น้ำดื่ม และน้ำใช้ไม่เพียงพอกับจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ อาคารเรียนบางห้องมีการชำรุด จึงต้องแก้ไขปัญหาระบบน้ำประปาให้เพียงพอ และซ่อมแซมอาคารเรียนที่ชำรุดเพื่อให้พร้อมใช้งาน ตอนที่ 3 การจัดการศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่ดีของโรงเรียน Best Practice ชื่อนวัตกรรม รูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียนคุณธรรม LT4G Model ภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA การดำเนินงานตามรูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียนคุณธรรม LT4G Model ภายใต้วงจรคุณภาพ PDCA ประสบความสำเร็จด้วยปัจจัยดังต่อไปนี้ L Learning การเรียนรู้ร่วมกันของผู้บริหาร ครู นักเรียน และผู้ปกครอง T Teamwork การทำงานร่วมกันของทุกคนในทีมด้วยเป้าหมายเดียวกัน G1 Good Organization การมีองค์กรที่ดี มีการกำกับการตรวจสอบการทำงานอย่างสม่ำเสมอ G2 Good Moral การมีคุณธรรมที่ดี ได้แก่ วินัย ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ พอเพียง และจิตสาธารณะ G3 Good Environment การจัดสภาพแวดล้อมที่ดี เอื้อต่อการเรียนรู้ และการใช้ ICT ในการจัดการเรียนการสอน G4 Good Relationship การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนและหน่วยงานภายนอก จากการดำเนินงานตามนวัตกรรม ทำให้นักเรียนมีการพัฒนาตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โดยมีวินัย รู้จักประหยัด พอเพียง และมีจิตอาสา มีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกเพิ่มขึ้น มีการทำงานเป็นทีม และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น โดยมีโครงงานเป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จ ดังนี้ ระดับชั้นอนุบาล โครงงานเก็บของเข้าที่เด็กดีมีวินัย นักเรียนสามารถเก็บของเล่นเข้าที่ได้เป็นระเบียบ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โครงงานทิ้งขยะให้ลงถัง ตาวิเศษเห็นนะ นักเรียนทิ้งขยะในถัง และรักษาความสะอาดห้องเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โครงงานของหายอยากได้คืน นักเรียนมีความซื่อสัตย์และมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์เพิ่มขึ้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โครงงานสะอาดทุกวันสดใสไร้ขยะ นักเรียนไม่ทิ้งขยะในห้องเรียนและช่วยกันทำความสะอาด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โครงงานตารางเวรหนูมุ่งสู่ดวงดาว นักเรียนช่วยกันทำความสะอาดและไม่ทิ้งเศษขยะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โครงงานรองเท้าเข้าที่เด็กดีทำได้ นักเรียนวางรองเท้าอย่างเป็นระเบียบทุกวัน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โครงงานสังคมดีด้วยจิตสาธารณะ นักเรียนทิ้งขยะให้ถูกที่และช่วยกันทำความสะอาดโรงเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โครงงานปลูกผักสวนครัวด้วยหัวใจพอเพียง นักเรียนปลูกผักสวนครัว มีวินัยและความรับผิดชอบ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โครงงานรับผิดชอบดี มีจิตสาธารณะ นักเรียนมีความตระหนักในหน้าที่และมีจิตสาธารณะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 โครงงานห้องเรียนสะอาดบรรยากาศน่าเรียน นักเรียนช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/2 โครงงานเด็กรุ่นใหม่ใส่ใจร่วมกันประหยัดไฟ นักเรียนประหยัดพลังงานไฟฟ้า ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ใช้งาน ผลการดำเนินงานที่ประสบความสำเร็จ การดำเนินงานโครงการประสบความสำเร็จจากความร่วมมือของผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ผู้บริหารนำพาการพัฒนาครูและนักเรียน พัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ทำงานเป็นทีม โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่ดี เอื้อต่อการเรียนรู้ ปัญหาและอุปสรรค โครงการตามนโยบายมีมากและเป้าหมายคล้ายกัน ทำให้ครูและบุคลากรมีภาระงานมากเกินไป นักเรียนระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 2 ยังไม่สามารถทำโครงงานได้ด้วยตนเองทั้งหมด